กพี่เมทเขาถามว่าเขาไปไหนกันแต่เช้า,น,าน,นั่นดิเขาไปไหนกันแต่เช้าอหรไม่ใช่คำถามที่เคย,ยอยากรู้เมื่อกี้ฉันก็อยากรู้เราไปไหนกันแต่เช้าพีทซื้อของมาบุ๋มก็ซื้อของมาเหมือนกันน,น่ารักสุดๆช้อนสอง ตื่นตรงเวลามากฮัลโหลฮะโอเคหาแป๊บนึงฮะคือเพิ่งเสร็จยังไม่เสร็จเลยแป๊บน,นึงอีกห้านาทีที่นี่มีแว็กใส่ผมปะมีอู่ในะ กินอาหารไม่อร่อยโอ้ยกระเป๋าตุ้มมาก มให้มันจบมาไม่ติดหน่อยอะ่ะก็เป,เป็นสไตล์มันเป็นแบบ

Ja! Yeah. น่ารักเล ไม่ดี<อ>หรอกผมเล่นไปกับพี่ได้ทุกที่ไงผมมีน้ำจิ้มของตัวเองมาอันนี้ก็สวยมากประทับจิตสายไม่ลดรถเราต้องนั่งรถไฟปะต้องมีบัตรมาไหมโธ คนพเนจอนละน,นี่ปะใช่ เป็นวันทำงานอยู มันสวยกว่าจริงมันก็ลิงกันอยู่นะคะอินดีค่ะ,ะตัติข่าเทียวสวยกว่าปะโอเค ม,มันไม่ามีคำว่าเทตอนนี้เทกี่โมงกระเป๋าแบลขนาดนี้เขาเห็นจาพักมันข้ากันไหม แลตอนแรกเขาบอกว่าไม่ต้องติดนะก็จะติดพอเขาบอกให้ติดก็จะไม่ติดเหลือเชื่อปะจบรอบนี้เป็นคิตตี้หมดพรุ่งนี้ก็ฉุดคิตตี้ขาตั้งนอกไปไหมเพื่อถ่ายรูปจำเป็นไหมหนักไหม สวยไม่มีอยู่จริงกระเป๋าน้องแน่นแล้วกระเป๋าคือแน่นไม่ดหวแล้วกระเป๋าดูดสีไปแล้วเคสสเปซน้องแก้มนอยออะทำไงอ่ะเขาบอกกระเป๋าคิตตี้หรือกระเป๋าโดเรมอนกระเป๋าดูดสีไปแล้วด้วย นั่นคือวอ้เนื้อใหญ่เขาบอกว่านี่คือนี่แล้วเราก็พกน้ำไปกินทุกคนยัดเข้าไปอ่ะอาไสงม่วงเง ไม่ดีดออีอายุอยายะอายุอายะอายุอายะจริง ยาปะไม่คะ่ะพี่ใส่ให้หน่อยเสื้อขาวเทค่ะเขาบอกเสื้อขาวก็จะทาลิปมันนะคะดูให้ตรงแน่นไหม ดึงให้ตึงดึงอีกโอเคแน่นไปพี่พีด <c oughs> ก็ดูอายุอายะตาอพีดไ,ไ<ป>ัไมาเ,เลยเลยพีดก็อายุอายะตึงข้าไปแล้วนะ พี่พีเขาไม่ได้หน้าบึ้งค่ะเขาไม่ตื่นก็มีเดี๋ยวดูกคนอยากเจอแม่ของได้คนอยากได้ความสดใสไหม,อ,มอันนี้คือสดใสสุดๆเลยนะ,ะจริงถ้าให้ขนาดความสดใสของแก้มบุ๋มคือค่าเดี๋ยวลองเจอแม่ก่อนนะคะแม่คือความสดใสแบบย <28 scale. S 2> ี่สิบแปดสเกลอ่ยฮะ โอ้พี่นาบึงก็อาาพี่มยไม่เกิดเียวยิ้มอย่างไม่าูปดูทุกคนมันแย่มาเลยกพอาทนี้ยตอนช้าวนเกิดนะยิ้มทุกคนเราพาน้อมไปเที่ยวด้วย อโอ้นี่เราใส่เสื้อจีนเหมือนกันแบบ p พช c ม make นะคุงแม่นึกออกแล้วเพจแม่จะไปอะบอกแม่ตงินสียไปไอเดียให้ทุกคนอยู่เดี๋ยว<ห>นี้เอาแม่สวยๆกันอ่ะสวยละ,ะ่ะ <laughs> โอเคค่ะลงบริษาใช้เครื่องสำ่งงาแม็กซ์นี้ซึ่งใหม่เป็นงานสดสายแม็กซ์ครับ จะบอกจะบอกพี no? <S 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 ่พ <so ี่เอาแม่ไปปล่อยแล้วตรงไหนตรงไหนฮะตรงที่ไอ้ตรงอิซาเบลอ่ะไอ้ตรงมังโก้ไอ้ตรงที่เลยไปโอเชียนอเมริกแม่ไปนั่งอยู่แปะได้เลยอ๋อฮะแม่อาเจียไปด้วยไปอย่างได้ครับตดไปเลยไหมคะเรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อกี้ไปไหวแล้วก็มาแม่จะให้พี่เอากุญแจอันนึงนี่ด้วยเผื่อพี่เราขอเก็บให้แม่ที่ตรงนี้ไปด้วยมา แม่ตื่นตามพี่จังเลย9โมงครึ่งต้องให้เสร็จค่นะูกค้าอันนี้ของแม่รู้แล้วพี่จะสับสนไหมไม่สับสนอย่าเลยค่ะเอามาให้พี่ทำไมแลอ,อ,อันนี้เสื้อจีนหรือเ่า